ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมครับอากาศร้อนๆในช่วงบ่ายๆเย็นๆแบบนี้พามาดูบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์กันที่สงกรานต์พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสงกรานต์ที่สนุกสนานเป็นประจำทุกๆปีหลังเสร็จสิ้นเทศกาลสงกรานต์ก็จะมีที่สงกรานต์พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการที่จะมีการเล่นน้ำกันอย่างคึกคักนะครับให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศณขณะนี้ตอนนี้ผมอยู่บนถนนนครเขื่อนขันธ์บริเวณด้านข้างของที่ว่าการอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ รถตำรวจที่เห็นอยู่นี้นี่เป็นรถนำของขบวนแห่สงกรานต์พระประแดงซึ่งจะมีการแห่ขบวนของนางงามสงกรานต์รวมไปถึงรถบุปผชาติรถดอกไม้ต่างๆแห่ไปรอบๆเมืองพระประแดงนะครับนี่เป็นสัญญาณของการเปิดอย่างเป็นทางการของสงกรานต์พระประแดง ต้องบอกว่าสงกรานต์ที่พระประแดงจริงๆจัดขึ้นทั้งหมดตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนมาจนถึงวันที่ 21 เมษายนก็คือวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายซึ่งมีการปิดถนน บริเวณถนนนครเขื่อนขันธ์ให้ประชาชนสามารถเข้ามาเล่นน้ำสงกรานต์ได้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาต่อเนื่องมาจนถึงช่วงบ่ายทันทีที่ปิดถนนให้มีการเล่นสาดน้ำสงกรานต์ได้เนี่ยมีประชาชนทั้งชาวไทยและก็ชาวเพื่อนบ้านใกล้เคียงมาเล่นสาดน้ำสงกรานต์บริเวณนี้จำนวนมากนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศณขณะนี้รวมไปถึงบรรยากาศที่ทางทีมข่าว PPTV เราเก็บมาให้ดูจะเห็นได้ว่าประชาชนล้นหลามเข้ามาเล่นสาดน้ำที่บริเวณถนนนครเขื่อนขันธ์แห่งนี้จำนวนมากนะครับทีมข่าวเรามีโอกาสได้พูดคุยกับประชาชนที่มาเล่นสนามหลายๆคนเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็เกิดและโตที่พระประแดงบอกว่าเก็บแรงเอาไว้ในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนไม่ไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่ไหนรอสงกรานต์พระประแดงในวันนี้เพื่อที่จะมาปลดปล่อยพลังอย่างเต็มที่เพราะว่าเป็นสงกรานต์ที่สนุกสนานแบบนี้ทุกๆปี นอกจากนี้นอกจากคนรุ่นใหม่เรายังได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณยายวัย 63 ปีนะครับคุณยายละเอียดซึ่งวันนี้มากับครอบครัวมาเล่นสาดน้ำสงกรานต์กับลูกหลานคุณยายบอกว่าสงกรานต์พระประแดงปีนี้ก็สนุกนะแต่ว่าสนุกน้อยกว่าสมัยคุณยายสาวๆนิดนึงแต่ก็อากาศร้อนๆแบบนี้ได้มาเล่นสาดน้ำคลายร้อนรวมถึงมาเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็ทำให้สนุกสนานไปอีกแบบนึงเดี๋ยวไปฟังเสียงของทั้งสองครอบครัวกันนะครับ
สงกรานต์ปกติไม่ได้ออกเลยเพราะว่าเราเตรียมตัวเตรียมใจที่จะมาสงกรานต์บ้านเรา คือบ้านเรามันแบบ คือมันม่วนอ่ะมันคือก็เพราะฉะนั้นเราเก็บแรงไว้เล่นบ้านเรา
อ๋อก็คือช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาที่เขาไปเข้าสารไปสีลม
เราเงียบนอนอยู่บ้านเฉยๆ
อ่า
สงกรานต์ไปแดงเจอกันเงี้ย
แล้วเป็นไงพอสงกรานต์พระประแดงแล้วปล่อย
คือมันฉ่ำอ่ะคือออกตั้งแต่เที่ยงเอาไงคือถ้าเขาไม่มาปิดถนนอ่ะไม่หยุดแล้วก็ไม่เขาไม่มาไล่ไม่หยุดเล่นไปเรื่อยๆ
อืม
โอเคค่ะ
เหรอ
จ้ะ
มาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
มาตั้งแต่บ่ายโมง
เปียกยัง
เปียกแล้ว
สงกรานต์พระประแดงสมัยนี้กับสมัยที่คุณแม่สาวๆเป็นยังไงบ้างอะมันเหมือนต่างกัน
สมัยก่อนดีกว่า สมัยนี้ไม่ดีแล้ว
เป็นยังไงอะ
มันไม่ค่อยสนุกเหมือนสมัยก่อน
เออ สมัยก่อนมันเป็นยังไง
นะสนุกดี
เหรอ
จ้ะ
แล้ววันนี้มากับใครบ้างครับเนี่ย
มากับลูกสาวกับเหลน แค่นี้นะคะ
แล้วเป็นไงเย็นเย็นสบาย
สบายจ้ะ
ชุ่มฉ่ำ
<laughs>
เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมารอดูขบวนอะไรอ่ะ
จ้ะเดี๋ยวก็บนก็แอบมา
ขบวนแห่
จ้ะ
นอกจากบรรยากาศการเล่นสาดน้ำสงกรานต์ที่สงกรานต์พระประแดงจะสนุกสนานแล้วนะครับแต่สงกรานต์ที่นี่นอกจากความสนุกสนานก็มีเรื่องราวของการสืบทอดวัฒนธรรมที่ชาวพระประแดงทำสืบต่อกันมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขบวนแห่รถบุพชาติรวมไปถึงการประกวดนางสงกรานต์ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นี่เป็นภาพขบวนของขบวนแห่รถบุพชาติซึ่งจะแห่ไปรอบๆบริเวณตัวเมืองพระประแดงนะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนที่มานอกจากมาเล่นน้ำสงกรานต์ เย็นชุ่มฉ่ำในวันนี้แล้วก็มาสัมผัสวัฒนธรรมประเพณีขบวนแห่ที่งดงามซึ่งขบวนนี้ก็จะเดินไปรอบๆเมืองสักระยะทางประมาณสัก2 กิโลเมตร นะครับ นอกจากนี้เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก่อนที่จะมีการปล่อยขบวนแห่ขบวนรถบุพชาติรวมถึงนางสงกรานต์มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับโดยนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมมาเป็นประธานในพิธีเปิดด้วยตัวเอง นอกจากความสนุกสนานประเพณีอันดีงามของเทศกาลสงกรานต์พระประแดง ในหลายปีที่ผ่านมาภาพของสงกรานต์พระประแดงค่อนข้างที่จะมีความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับในช่วงที่เล่นน้ำเสร็จสิ้นเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นบ่อยครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทะเลาะวิวาทรวมไปถึงการที่มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นปีนี้มีการวางกำลังเจ้าหน้าที่มากกว่า600นายในการคอยดูแลความเรียบร้อยนะครับนอกจากจุดบริเวณงานที่บริเวณถนนนครเขื่อนขันธ์ข้างที่ว่าการอำเภอพระประแดงก็ยังมีการวางกำลังเจ้าหน้าที่ตามจุดต่างๆโดยเฉพาะถนนเส้นนอกนะครับซึ่งแม้ว่าจะไม่ได้มีการปิดถนนเล่นน้ำสงกรานต์แต่ก็มีการเล่นสาดน้ำสงกรานต์โดยเฉพาะรถกระบะที่บรรทุกน้ำเจ้าหน้าที่ขอประชาสัมพันธ์ว่าไม่อนุญาตให้เข้าพื้นที่นะครับมีการวางกำลังตั้งแต่ช่วงด้านนอกนะครับบริเวณถนนสุขสวัสดิ์ปู่เจ้าสมิงพรายจัดกำลังเจ้าหน้าที่กว่า600นายคอยดูแลความเรียบร้อยสำหรับคุณผู้ชมที่ยังคงติดค้างอยากจะเล่นน้ำสงกรานต์สิ้นสุดเทศกาลสงกรานต์แล้วยังมีเวลานะครับสามารถที่จะมาเล่นสาดน้ำได้ที่สงกรานต์พระประแดงวันนี้แม้ว่าจะเป็นวันสุดท้ายแต่บรรยากาศยังคงชุ่มฉ่ำรวมไปถึงเจ้าหน้าที่จะมีการเปิดให้เล่นน้ำสงกรานต์ที่นี่ได้ยาวไปจนถึงประมาณช่วง2 ทุ่มเพื่อเป็นการคลายร้อนส่งท้ายสงกรานต์ปีนี้ครับ